หลังออกไปฉายลาซาด้ากำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลพร้อมหรือยังใช้ไปก่อนลูกใช้ไปก่อน
อย่าบังไหมครับครู ครับเอาเลยเอาเลย
ไปจอยทั้งหมดไปดิ ไปจอยหลังทั้งหมด ไปแล้วไปแล้วไปจอยไปอีกทั้งหมดที่เนี่ย
เดี๋ยวไปถ่ายรูปอยู่ไปแยกน้องพุงกันมา
ครับดูหน่อยข้างหลังส่งสัญญาณหน่อย รถเราดับเลยครับไปซอยอยู่เนี่ย มาแล้ว ผ่านเนี่ยครับ มาเก็บภาพไปเลย ปลอดภัยนะครับ ครับ มาทีนี้ก็แยกย้ายเลย เอาไมค์มา แยกย้ายเลยนะครับ แยกย้ายประจำ และท่านไปปฏิบัติภารกิจส่งรายงานนะครับ ส่งได้เรื่อยๆเลย ตี 1 ตี 2 ตี 3 นายก็รอรับรายงานอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง เอาติ้งนองติ้งนองไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมหน้าร.5 ก่อนเนี่ยท่านผู้กำกับ เดี๋ยวตำรวจอำเภอตำรวจครับที่เกี่ยวข้องเอาบนหน้าท่านร.5นะครับ
ยืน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 ก่อนยืน
ถ่ายรูปกิจกรรมนะครับ ตั้งด่านตรวจจุดสกัดที่หมู่บ้านที่ตำบลนะครับ เลือกเอา1จุดนะครับ การรายงานตำบลละ1รายงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือถ้าผู้ใหญ่บ้านอยากจะให้นับแต้มนายคูณ2นะครับ ลงได้เลย สมมติว่าตำบลนี้มีเช่นหนองสองห้องมี18หมู่รายงาน18รายงานมาเลยครับนายส่งหมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ท่านป้องกันจัดชุดไปถ่ายที่CI
รับตา
ด้วยนะครับ CI ด้วยหน่อยการปฏิบัติภารกิจหน้า CI ด้วยนิดนึง หน่วยอลินทราชไปไหนครับ หน่วย
เอาไปไปไปใหม่ไปใหม่
อันพอเอาลินทราชดอกเอาหน่วยอัศวินเฮ้าดีกว่า หน่วยอัศวินอาเธอร์ไปไหนครับกำลังอสสำรองที่ใส่ชุดมา เอาด้านหน้ามันจะได้เป็นไฟท่านผู้ใหญ่ ผู้ละไปเข้าแถวผู้ละว่ากันมาบันนี้สุดท้ายรูป เอาแบบเขาเนี่ย มันโดนสปอตไลท์มันถึงจะสวย เราไม่เราต้องหันหน้าแบบเขาเนี่ยท่าน หน้าใส่สปอตไลท์เราจะไปหันหลังใส่สปอตไลท์มันมองไม่เห็น หน้าดำเลย อันนี้ของใครเนี่ย ฮะ เอามานี่ถ่ายเพื่อนก่อนนี่มาเดี๋ยวที
ขยับ
ครับ ขอเพื่อนขยับกลับมา กลับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรา เอาเราถ่ายก่อนถ่ายไปเรื่อยๆมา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  โอเค โอเคสวย เอานะถ่ายแล้วนะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ท่านประธานกตรไป ตั้งด่านด้วยนะครับหน้าบ้าน ผู้ชายไม่ต้องค้นนะครับค้นแต่ผู้หญิง ไปตะกัวป่าไปดอนเหนือหนองบัวแดงครับไปหนองบัวแดง นั่นแหละคุณต้องไปตั้งด่านที่นู่น หน้าไปสนับสนุนหน้าคนเนาะ
เดี๋ยวรอถ่ายกันได้แป๊บ
เอาลงอัลบั้มก่อนเลยนะ ตำบลต่อไปครับมาตำบลไหน
ตำบล
เข้าแถวเลยเข้าแถวแบบเขาเมื่อกี้เนี่ย สั่งจากแถวเลยมีสามคนจริง
เอามา เอาไว้ไม่
มาถ้าพวกกลับมา โนนธาตุมาโนนธาตุมาก่อน โนนธาตุมาก่อน เอามา ไปแค่หน้ากระดานเลยก็ได้ไม่ต้องไปแถวตอนไปหน้ากระดานเลย หน้ากระดานเลย
ได้ไหมครับ หนึ่งสองสาม
โอเคยังครับ
โอเคแล้วครับผม
มาขอบคุณมากนะครับนนท่านายฝากไปปฏิบัติภารกิจมาดอนดูใช่ไหมเมื่อกี้นี่ เอาดอนดูก่อนดอนดูก่อน มาดอนดูเข้ามาเลย